สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆชมหิมะนอกเมืองกันค่ะ โอ้ยหลายคักพี่น้องงามงาม งามหลาย Hvor skal du hen? เบิ่งต้นไม้ค่ะพี่น้องขาวไปเบิด โอ้ยงามแท้นี่ หลายคักค่ะพี่น้อง หนาวคัก นี่นอกเมืองเด้อค่ะ เบิ่งค่ะ โอ้ย ตกหลายอีหลีนอกเมืองนี่เบิ่งต้นไม้แต่ละต้น ขาว มีแต่หิมะ เห็นจังสี่แค่เห็นก็หนาวแล้วพี่น้อง ฉันมาอยู่นี่ละโอ้ย หนาวคัก ลูกส่งเงินให้แม่ใช้มั่งนะอยู่เมืองนอก พี่ป้านะ ส่งเงินให้หลานใช้มั่งนะยืมก่อน โอ้ย เห็นใจคนอยู่เมืองนอกแน่ ถึงว่าอยู่เมืองนอกก็สู้ หยิบตาเด้อ เบิ่งดูคนต้นไม้มีแต่หิมะ ว่าสิได้แต่ละบาทแต่ละนั่นพี่น้องเอ้ย มันบ่ง่ายเด้ค่ะ ไปเอาไข่ค่ะพี่น้อง ไปซื้อไข่ไม่ใช่ไปเอาไข่ <laughs> ไปซื้อไข่ค่ะ เออ ไปซื้อไข่ ไข่ถูกค่ะไข่ไก่แล้วก็ ไข่เลี้ยงธรรมชาตินะคะแล้วก็ให้หัวอาหารนี่แหละแต่ก็ กินหญ้ากินอะไรอยู่ แล้วมันถูกค่ะ ใบหนึ่งเอ่อโคนครึ่งนะคะโคนห้าสิบตังค์ ถูกกว่าร้านค้าเยอะร้านค้าใบละสองใบละสองโคนสามโคนค่ะทุกคน มาบ้านตาก็ต้องไปซื้อไข่ เขาก็เก็บไว้ให้นะคะเพราะว่าซื้อประจำ ไข่หนาวๆอย่างนี้ก็ไก่ก็ไม่ค่อยอยากออกไข่นะคะทุกคน เบิ่งค่ะ บ้านหลังคาสีหยังก็เป็นสีขาวเบิดเด้อค่ะ สีขาวธรรมชาติ ตอนนี้ก็บ่ต้องไปหาดอกเด้อค่ะพี่น้อง ดอกไม้ เห็ด บ่ต้องไปหาค่ะ บ่มีให้หาดอกค่ะ อยู่นี่ มีอยู่มีแต่เห็ดเมาเห็ดเบื่อพี่น้อง บ่แม่นบ่มี เห็นคลิปงามๆก็อยากถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะจะเปล่าเบื่อเด้อค่ะพี่น้อง หน้านี่มันเข้าหน้าหนาวเนาะค่ะ หน้าหิมะ ก็เบิ่งหิมะ หน้าเห็ดก็เบิ่งเห็ด หน้าดอกไม้ก็เบิ่งดอกไม้ เบิ่งดูค่ะพี่น้อง ข่อยสะออนเด้ โอ้ยโอ้ย อยู่นี่ก็บ่แม่น บ่เคยเห็นเด้ค่ะ เคยเห็นแต่ก็บ่ <laughs> บ่ได้เห็นปานนี้เบิ่งดูค่ะพี่น้อง มันงามกระดอกกระเดี้ย อยากให้มาเห็นกับตาเด้ ว่ามันงามขนาดใดพี่น้อง โอ้ย เบิ่งดู สะออนให้พี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโทรศัพท์สั่นบ่ได้เอา ขา ถือกล่องมา เอามือถือ เอามือ เอามือถือถือกล้อง เบิ่งในป่าค่ะพี่น้อง ขนาดอยู่เทิงต้นไม้ก็หลาย ในป่าก็เต็มอยู่ค่ะ อันนี้นอกเมืองจริงๆ หิมะเยอะจริงๆค่ะทุกคน เยอะกว่าที่แอดอยู่นะคะ ตกเยอะกว่า หมาไปอยู่ไสนี่คอกหมาเด้อ หมาบ่ได้ยุ่งนอกแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ โน้นนี่ก็มีรถเกตนี่ดอกท่านตะวันก็บ่มีดอกแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> Jeg har kontant med i dag.
Hvad?
Jeg har kontant med i dag.
Kontanter?
Mm.
Nå, nå.
Ja, ja.
Ja, det er jo, men det kan... Åh, jeg har sgu nok hundrede procent forresten.
นั่นค่ะ ไร่สวนพี่น้องเพิ่น
Og ellers så er det sgu en fem hundrede.
หน้าหนาวนี่ก็มีแต่หิมะค่ะพี่น้อง Jeg håber, det er mit grøntsager, de stadigvæk.
Ja, det kan godt være, at de bukker lidt under nu. Nu har det været frostvejr. Så kan det, det kan de nok ikke holde.
Ja.
Du kan se, der står nok også noget af det der.
Ja. บอกพ่อใหญ่ว่าผักคะน้าอยู่บ่น้อมันหนาวไหม ปีนี้หิมะลงเร็วค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่งต้นไม้โอ้ยคะน้าข่อยไปแล้วพี่น้อง เห็นบ่
Åh, det ser ikke så godt ud mere.
อ้ายมันหนาวเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ก็ยังใบมันก็ยังเขียวอยู่ ข้อพับข้ออ่อนเป็นแล้วค่ะพี่น้อง ดอกทานตะวันดำๆ โอ้ ย
Åh, jeg ved sgu ikke. Skal jeg,
มาเอาไข่
skal jeg bakke ind?
แย่ปลา
Det, det, man kan bedre, jeg kan bedre lige, man kan bedre se, jeg kan jo sgu se at sætte på det. Prøv. Jeg kan vist godt holde her.
แย่ปลาห้อยเด้อ
Det bliver sgu her. Og alle bilerne er hjemme, så de er kommet. Eller
ไปเบิ่งข้างหน้าค่ะพี่น้องนี่บ่อืมค่ะ เบิ่งข้างหน้าค่ะพี่น้อง เข้าไปบ่ได้แล้วพี่น้องนี่ นี่แต่หิมะ เข้าไปก็ล่มเด้อค่ะล่มบ่ล่มอีหลีเบิ่งค่ะ นี่ห้อยหมาย่างก็เข้ามาเบิ่งจักหน่อย นี่ <laughs> นี่เด้อค่ะ โอ้ย นี่ค่ะพี่น้องป๊าดมันเป็นน้ำแข็งแล้วพี่น้อง โอ้ยเนี่ยโอ้ย เป็นน้ำแข็งเบิดแล้วพี่น้อง ใบเบยกรอบเบิดแล้วเยอะเป็นน้ำแข็งเบิดแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งใบเขียวๆนั่นขนาดเด้อค่ะ โอ้ย เสียดายเนาะ ไปค่ะ เอาบ่ได้ดอก เบิ่งค่ะ เข้าไปบังหัน เต็มเกิบ ไปไปซื้อไข่ค่ะพี่น้องกลับบ้าน ลงคลิปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อค่ะ Thank you to everyone. นี่เราไก่เพิ่นไปค่ะ ไปค่ะเบิ่งหิมะบ้านเพิ่นเอาเงินไปให้เพิ่นก่อน จะเฮาเด้อ จะเฮาเด้อเบิ่งค่ะ โอ้ย หิมะทั้งนั้นพี่น้อง ต้นแพร <laughs> ต้นแพรต้นปลอม ต้นเอนี่ เบิดแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ